สวัสดีค่ะ คุณครูยุ้ยก่อน
สวัสดีครับ
สปายสวัสดีครับ อ่า วิชาวิทยาการคำนวณเรียนถึงหน่วยไหนแล้วคะ
ที่แปด
หน้าที่สิบแปดอ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนหน้าสิบแปดเดี๋ยวขอทบทวนหน่วยที่สองที่เราเพิ่งเรียนจบกันไปก่อนนะคะ ดูซิว่าใครจำได้บ้างอ่ะเด็กๆเห็น PowerPoint ครูยุ้ยไหมคะ อ่า PowerPoint ครูยุ้ยนะคะอันนี้จะมาทบทวนความรู้ของหน่วยที่สองอ่าเดี๋ยวช่วยกันตอบนะคะว่าไดดีคือภาพที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือหกภาพไหนที่แสดงว่าภาพนี้คือไดด
นายดูหน่อยเหรอเสรีดี
ี
ภาพที่หก
อ่าภาพที่หกเด็กๆรู้ได้ยังไงคะว่าอันนี้คือภาพของไดดี
ได เพราะมันเป็นตัวดี
เพราะว่า เขามีตัว D อยู่ใช่ไหมลูก อ่ะ
ค่ะ
เขาวิธีการสังเกตนะคะก็คือรูปตัว D นะคะอันนี้คือลักษณะของได ไดนี้เรียกว่าไดดีเพราะว่าเขามี ตัวอักษร D วงเล็บอยู่ข้างหลัง ถ้าสมมุติว่าตัวอักษรตรงนี้เป็นตัว F ไดนี้จะเรียกว่าไดอะไรคะ
ไดดีดี
อ่าฟังใหม่นะคะ
ไดเอส
ฟังใหม่นะลูก อ่าตรงนี้เป็นรูปไดที่มีวงเล็บตัว D เราเรียกเขาว่าไดดีแต่ถ้าสมมุติว่า ตัวอักษรตรงนี้เป็นตัว F เราต้องเรียกเขาว่าได
ได ไดเอฟ
อ่าเราต้องเรียกเขาว่าได F ถ้าวงเล็บตรงนี้เป็นรูปตัว C เป็นตัวอักษรตัว C เราต้องเรียกเขาว่าได อ่าได C นะคะ เด็กๆจำเอาไว้นะคะ เวลาออกข้อสอบเด็กๆจะต้องจำสัญลักษณ์หรือว่าตัวอักษรตรงนี้แล้วตอบให้ถูกนะคะ อ่ะต่อมาทบทวนหน่วยที่สองถามว่า ภาพไหนคือภาพของไฟล์เสียง
ขอเสียงอันที่สองอันที่สอง
อันที่เท่าไหร่
อันที่สอง
อ่าอันที่สองเด็กๆรู้ได้ยังไงคะว่าไฟล์เสียงคือภาพที่สอง
เป็นตัวโน้ตตัวยู
อ่าเพราะว่าเขาเป็นสัญลักษณ์หรือว่าไอคอนของตัวโน้ตอ่าเด็กๆแสดงว่าจำได้นะคะ อ่าต่อมาคำถามที่สามภาพใดแสดงว่าเป็นโฟลเดอร์
โฟลเดอร์
อ่าภาพไหนคือโฟลเดอร์อันที่เท่าไหร่
อันแรก อันแรก อันแรก
อ่าอันที่หนึ่งทำไมเด็กๆถึงรู้ล่ะว่าอันนี้คือโฟลเดอร์
ว่ามันเป็น เป็นแฟ้มเปิด
อ่าเพราะว่าเขาเป็นรูปแฟ้มเปิดสีอะไรคะ
สีเหลือง
อ่าสีเหลืองเทคนิคการจำง่ายๆเลยแฟ้มเปิดสีเหลืองเนี่ยเราเรียกเขาว่าโฟลเดอร์
โฟลเดอร์
อ่าโฟลเดอร์ต่อมา รูปไหนคือไฟล์เอกสาร ไฟล์เอกสารคืออันไหนคะ
อันที่สี่
อันที่เท่าไหร่
อันที่สี่
อ่าอันที่สามนะลูกไฟล์เอกสารคืออันที่สาม อ่าทำไมเด็กๆถึงรู้ว่า อันที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าไฟล์เอกสารมีวิธีการสังเกตยังไง วิธีการสังเกตนะคะเขาจะเป็นรูปเอกสารพับมุม เห็นไหมว่าเลขสองกับเลขสามเนี่ยเหมือนกันเลยเป็นเอกสารพับมุมแต่สัญลักษณ์เลยที่เราจดจำกันได้ไฟล์เสียงเขาจะเป็นรูปตัวโน้ตถ้าไม่ใช่ตัวโน้ตนั่นก็คือแสดงว่าไฟล์นี้เนี่ยเรียกว่าไฟล์เอกสาร เห็นไหมคะว่าลักษณะเขาเหมือนกันแต่ต่างกันที่ตัวโน้ตเท่านั้นเองนะคะอันสุดท้าย ไฟล์ไหนคือไฟล์วิดีโอ อันที่เท่าไหร่คะ
อันที่สี่
อันไหน
อันที่สี่
อ่าอันที่สี่เก่งมากทำไมเด็กๆถึงรู้ล่ะว่านี่คือไฟล์วิดีโอ
เพราะว่ามันมีรูปว่ามันมีช่องสี่เหลี่ยม
เพราะ เพราะว่ามันมีอะไรอยู่ข้างๆคะ
ช่องสี่เหลี่ยม
อ่าเพราะว่ามันมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ข้างๆนะคะวิธีการสังเกตง่ายๆเลยไฟล์วิดีโอเนี่ยลักษณะเด่นของเขานะคะสองข้างจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆแบบนี้อ่าสุดท้ายแล้วแสดงว่าเลขห้ารูปน้องหมาเนี่ยเขาเรียกว่าไฟล์รูปภาพนั่นเองนะคะ ใช่แล้วไฟล์รูปภาพเนี่ยเขาก็จะแสดงเป็นรูปภาพที่เราเนี่ยบันทึกเอาไว้เลยนะคะไม่มีสัญลักษณ์ใดๆแต่ว่าเขาจะโชว์เป็นรูปภาพที่เราบันทึกเอาไว้นั่นเองอ่าแสดงว่าเด็กๆเนี่ยจำได้แล้วนะคะสำหรับหน่วยที่สองอ่าเดี๋ยวเราจะมาขึ้นหน่วยที่สามกันนะคะก่อนอื่นเด็กๆจะต้องปิดไมโครโฟนให้คุณครูยุ้ยก่อนวันนี้อ่าตั้งใจฟังนะเราขึ้นหน่วยที่สามแล้วเร็วมากเลยเห็นไหม หน่วยที่สามวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้น อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ซอฟต์แวร์เบื้องต้นเนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะคะ อ่ะเปิดหนังสือไปที่หน้าสิบเก้านะคะเด็กๆดูที่หน้าสิบเก้าครูครูยุ้ยจะอ่านให้ฟังเหมือนเดิมนะลูก อ่ะ พร้อมนะคะเขาบอกว่า ซอฟต์แวร์ที่เราเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันนอกจากซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการแล้วยังมีซอฟต์แวร์อีกมากมายเลยนะคะที่มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกใช้งานซอฟต์แวร์ต่างๆให้เหมาะสมกับความต้องการของเราได้อ่ะในภาพนี้มีกี่ซอฟต์แวร์คะในหน้าหนังสือหน้าที่สิบเก้ามีกี่ซอฟต์แวร์ อ่ะมีอยู่สี่ซอฟต์แวร์ด้วยกันเดี๋ยวครูยุ้ยเนี่ยจะมาอธิบายแล้วก็จะสอนเทคนิคการจำหน้าตาของเจ้าซอฟต์แวร์ทั้งสี่ซอฟต์แวร์นี้ด้วยนะคะจำไม่ยากเลยวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยถึงแม้ชื่อเขาจะฟังดูยากๆแต่ถ้าเราเนี่ยจำสัญลักษณ์ได้นะคะก็ไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอ่ะซอฟต์แวร์ที่หนึ่ง อ่ะเด็กๆเห็นไหมคะซอฟต์แวร์รูปสีฟ้าๆเราเรียกเขาว่าซอฟต์แวร์ประมวลคำเจ้าซอฟต์แวร์ประมวลคำนะคะเด็กๆเขามีไว้สำหรับการพิมพ์เอกสารรายงานหรือว่า พวกการ์ดวันแม่การ์ดวันพ่อการ์ดสวยงามต่างๆนะคะสามารถใช้ซอฟต์แวร์ประมวลคำในการจัดทำขึ้นมาได้อ่ะวิธีการจำแบบง่ายๆเลยเด็กๆเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมลูก เห็นสัญลักษณ์ตัว ดับเบิลยู สีน้ำเงินไหมคะ อ่าให้เราจำไว้เลยว่าอันนี้แหละเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ประมวลคำ เทคนิคการจำอีกหนึ่งอย่างถ้าคุณยุ้ยถามว่าเด็กๆคะซอฟต์แวร์อะไรที่เรามีไว้ใช้พิมพ์เอกสารการพิมพ์เอกสารเราจะต้องใช้ตัวอักษรไหมคะ อ่าเราจะต้องใช้ตัวอักษรนะคะพิมพ์เป็นคำคำ เมื่อเราใช้ตัวอักษรพิมพ์เป็นคำคำแล้วเนี่ยให้เราจับคู่ไปเลยนะคะกับคำว่าซอฟต์แวร์ประมวลคำ อ่ะต่อมากรอบสีส้มๆเห็นไหมคะ อ่ากรอบสีส้มๆมีสัญลักษณ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวอะไรคะ อ่าตัว P เราเรียกเขาว่าซอฟต์แวร์นำเสนอ เจ้าซอฟต์แวร์นำเสนอนะคะเขามีไว้สำหรับการนำเสนอผลงานด้วยภาพเคลื่อนไหวเพื่อเพิ่มความสนใจให้กับผู้ฟังซึ่งณตอนนี้เนี่ยครูยุ้ยเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์นำเสนอนะคะสำหรับเข้ามาสอนออนไลน์เด็กๆอยู่ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวครูยุ้ยจะกดให้ดู อ่าเห็นไหมกรอบเขาเป็นสีส้มอยู่ด้านล่างสุดของจอคอมพิวเตอร์ครูยุ้ยเห็นไหมคะที่ครูยุ้ยเอาเมาส์ชี้อยู่เห็นไหมนี่เห็นไหมเหมือนกันไหมคะสัญลักษณ์เดียวกันไหม
เหมือน
อ่าครูยุ้ยใช้ซอฟต์แวร์นำเสนองานนะคะเพื่อมาสอนเด็กๆอยู่นะตอนนี
มีแบบวันอยู่
้ ใช่อ่ะต่อมาเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ตารางทำงานซอฟต์แวร์ตารางทำงานนะคะมีสัญลักษณ์เป็นรูปตัวอะไรภาษาอังกฤษ
ตัวเอ
อ่าเป็นรูปตัว X หรือว่ารูปกากบาทนะคะมีไว้สำหรับการคิดคำนวณหรือว่าออกแบบผลงานในรูปแบบตารางนั่นเองนะคะสุดท้ายอันสีม่วงๆเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์กราฟิกมีไว้ใช้วาดภาพระบายสีนะคะซึ่งในซอฟต์แวร์เนี้ยมีเครื่องมือวาดภาพเนี่ยต่างๆมากมายที่ง่ายแล้วก็สะดวกวิธีการจำนะคะเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปจานสีอ่ะเด็กๆว่าโปรแกรมนี้คือโปรแกรมอะไร
โปรแกรมเพลง
อ่าโปรแกรม Paint นะคะถูกต้องแล้ววิธีการจำง่ายๆเลยเราเรียกเขาว่าโปรแกรม Paint นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวครูยุ้ยเนี่ยจะมาทบทวนอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เด็กๆจำง่ายมากขึ้นนะคะอ่ะพร้อมแล้วถามว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับการพิมพ์เอกสาร
ประมวล ประมวล
อ่ะทำไมเด็กๆถึงรู้ว่าเป็นซอฟต์แวร์ประมวลคำเพราะอะไรคะเพราะว่าเวลาที่เราจะต้องพิมพ์เอกสารใช่ไหมคะเทคนิคการจำง่ายๆเลยเวลาที่เราจะพิมพ์เอกสารเนี่ยเราจะต้องพิมพ์เป็นคำไหม
มา
เราต้องพิมพ์เป็นคำไหมอ่ะเดี๋ยวครูยุ้ยลองพิมพ์ให้ดู
อะไร
พิมพ์เอกสารคู่กับคำเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยจะต้องโยงไปจับคู่กันแบบนี้อ่ะต่อมา
ผู้
นำเสนอผลงานใช้โปรแกรมอะไรคะใช้ซอฟต์แวร์อะไร
นำเสนอ นำเสนอ
เพราะอะไรถึงรู้ว่าเป็นซอฟต์แวร์นำเสนอ
นำเสนอ
เพราะอะไรอ่ะ
เสนอ นำเสนอ
เพราะว่ามันชื่อเดียวกันใช่ไหมอ่ะนำเสนอคู่กับนำเสนออ่าคำคู่กับอะไรพิมพ์อะไร
พิมพ์เอกสา
อ่าคำคู่กับพิมพ์เอกสารนำเสนอคู่กับนำเสนออ่ะเดี๋ยวครูยุ้ยโยงเส้นก่อน
ร กราฟิกคืออะไรกราฟิกอะไรคือกราฟิก
กราฟิกไงลูกงานกราฟิกงานกราฟิกก็คือการวาดภาพระบายสีอ่ะต่อมาตารางทำงานคู่กับอะไรคะ
ตารางทำงาน ทำงาน การคำนวณ ตาราง
อ่าตารางทำงานคู่กับคิดคำนวณในรูปแบบตาราง เพราะฉะนั้นเทคนิคการจำง่ายๆก็คือ ตารางคู่กับ
ตารางกับตาราง
อ่าตารางคู่กับตารางนั่นเอง เวลาทำข้อสอบต้องทำให้ได้นะ
ข้อสอบ
อ่าเวลาเวลาครูยุ้ยให้จับคู่เนี่ยต้องจับให้ถูกนะ
นะ
คำคู่กับพิมพ์เอกสารนำเสนอคู่นำเสนอ ตารางคู่กับตารางอ่ะกราฟิกทีนี้กราฟิกคู่กับอะไร
วาดภาพระบายภาพ
อ่ากราฟิก
ระบาย
คู่กับ
แล้วก็ระบาย
วาดภาพ กราฟิกคือการวาดภาพนะคะ วิธีการจำง่ายๆกราฟิกก็คือการวาดภาพอ่าจำได้หรือยังอ่าต่อมาเปิดหนังสือไปที่หน้ายี่สิบนะคะอ่าเมื่อกี้เราเรียนกันไปที่สี่ซอฟต์แวร์นะคะ เรามาเริ่มซอฟต์แวร์แรกเลยที่เขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ประมวลคำนะคะ ซึ่งเขามีไว้ใช้สร้างงานเอกสารนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถแก้ไขหรือว่าจัดรูปแบบแทรกรูปภาพเข้าไปในงานเอกสารของเราได้นะคะ ซึ่งวิธีการใช้งานโปรแกรมนี้นะคะ โปรแกรมประมวลคำเราเรียกเขาว่า Microsoft Word หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Word ไอคอนของเขาจะเป็นรูปตัว ดับเบิลยู สีน้ำ สีอะไร
สีน้ำเงิน
อ่า ดับเบิลยู สีน้ำเงินตรงนี้ อ่า เราเรียกเขาว่า Word อ่า ต่อมาเขาจะมาอธิบายวิธีการเข้าใช้งาน Microsoft Word นะคะ มีทั้งหมดกี่ขั้นตอนเนี่ยเด็กๆ มีเลขกี่ตัวตรงนี้
เจ็ดขั้นเจ็ดตัว
อ่า มีเลขเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
เจ็ดขั้นตอนนะคะ ซึ่งเด็กๆเห็นไหมว่าวิธีการในหนังสือเนี่ยเยอะมากเลย จำได้ไหมเนี่ย อ่า แต่แต่ว่าครูยุ้ยเนี่ยมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วเนี่ยมีกี่ขั้นตอนนะคะ อ่า ก่อนอื่น เดี๋ยวครูยุ้ยจะออกมาที่หน้าเดสก์ท็อปก่อน อ่า อันนี้เราเรียกเขาว่าหน้าเดสก์ท็อปหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ วิธีการเรียกใช้งานโปรแกรมประมวลคำหรือว่า Microsoft Word นะคะ ให้เรามาที่แว่นขยายตรงนี้ เด็กๆเห็นแว่นขยายไหม กดแว่นขยายหนึ่งครั้ง เมื่อกี้ตัว อ่าโปรแกรมประมวลคำนะคะ หรือว่า Word เนี่ยมีสัญลักษณ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวอะไรนะ
ดับเบิลยู
W สีอะไร
สีน้ำเงิ
อ่าสีน้ำเงินเราก็เปลี่ยนภาษาเด็กๆจำเปลี่ยนภาษาได้ไหม
น
เปลี่ยนภาษาอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเสร็จแล้วก็พิมพ์
ค่ะ
W เข้าไปอุ๊ยขึ้นเปล่า ขึ้นไหมอ่าง่ายๆอ่ะอีกรอบหนึ่ง
คือ
ไปที่ไหนนะ เมื่อกี้ครูยุ้ยไปที่ไหนนะ
ขย
อ่า ไปที่แว่นขยาย ก่อนจะพิมพ์ต้องไปเปลี่ยนอะไรก่อน
เปลี่ยน
เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ เสร็จแล้วพิมพ์ตัวอะไรนะ
ดับเบิลยู
W เข้าไป ติ๊ก อ่า เห็นไหม หน้าตาของโปรแกรมประมวลคำขึ้นมาแล้ว เข้าใช้งานยังไงล่ะทีนี้ เข้าใช้งานโดยการเอาเมาส์ไปชี้ที่ตรงนี้ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกเข้าไป มาแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือก Blank Document หรือว่าเอกสารเปล่า อ่า โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมประมวลผลคำนะคะ มีไว้ใช้สำหรับการพิมพ์เอกสาร
พิมพ์อะไรอ่ะ
พิมพ์อะไรดี อ่ะเด็กๆอยากให้พิมพ์อะไรดี
วาดรูป
พิมพ์อะไร อ่ะ พิมพ์ชื่อโรงเรียน พิมพ์ชื่อโรงเรียนเป็นภาษาไทย ก่อนพิมพ์ชื่อโรงเรียนเป็นภาษาไทย เราต้องกลับไปเปลี่ยนเป็นภาษาอะไรก่อน
ภาษา
อ่า ภาษาไทย ตรงนี้เราเป็นภาษาอังกฤษอยู่เห็นไหมคะ เป็น อี เอ็น จี อยู่ กดตรงนี้หนึ่งครั้ง เปลี่ยนเป็นภาษาอะไรก่อน อ่า เลือกเป็นภาษาไทย เสร็จแล้ว พิมพ์ข้อความได้เลย โรงเรียนของเราชื่ออะไรนะ โรงเรียนจันทศิริ
โรงเรียนจันทศิริ
วิทยา ต่อมาครูยุ้ยอยากพิมพ์ชื่อโรงเรียนเป็นภาษาอังกฤษอะต้องไปทำอะไรก่อน
เปลี่ยน เปลี่ยน
อ่า เปลี่ยนภาษาอยู่ตรงไหนอะลืมไปแล้วว่าอยู่ตรงไหน
ภาษาไทยไทย
อ่า ที่เป็นคำว่าไทยอยู่ใกล้ๆกับลำโพงใช่ไหมคะ ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอะไร
ค่ะ นี่ลำโพงนี่รู้แล้ว
อ่าต้องเลือกภาษาอังกฤษมาก่อนแล้วค่อยพิมพ์ จันทศิริวิทยา
เปลี่ยนภาษา นะ
อ่า
ภาษาไหมเปลี่ยนภาษาไหมอ่ะ
เดี๋ยวครูยุ้ยจะมาสอนทำการ์ดสำหรับวันแม่ดีกว่า
ไหนอ่ะอ่านว่าอะไรเหรอย่า
วันแม่คือวันที่เท่าไหร่
วันที่สิบสอง
สิบสอง สิงหาคม โปรแกรมประมวลประมวลคำสามารถทำการ์ดให้คุณแม่ได้ด้วย อ่ะ สีดำสวยไหมเนี่ย ไม่สวยใช่ไหม สีดำไม่สวยเปลี่ยนสีดีกว่า
สวย อ่าวาวสี
วันแม่สีอะไรดี
สีฟ้า
อ่ะ วันแม่สีฟ้า
ใครบอกมันไม่สีเขียว
วันแม่สีเขียว อันนี้เป็นสีเรนโบว์ดีกว่า คุณยุ้ยชอบสีเรนโบว์
หนูไม่ชอบ เรนโบว์ สีเรนโบว์เหมือนชุดที่หนูใส่ตอนนี้เลยอะ เขียว เหลือง เรนโบว์มัวและเริ่มผสมแล้ว
ม่วง
เรียนสีเรนโบว์เหรอ
เออคุณยุ้ย
ฟ้า
ชอบสีเรนโบว์
ว่าตะโตโดโดโด ขึ้นว่าจริง
อ่ะวันแม่ต้องมีดอกอะไรด้วย ดอกไม้ของวันแม่คือดอกอะไร
ดอกมะลิ
อ่ะดอกมะลิ
ดอกมะลิว่าไงอ่ะ
ไปเอาดอกมะลิกันดีกว่านะคะ ไปที่ Google
วันนี้ เอาดอกนี้ไหม สวยอ่ะ
อ่ะคุณยุ้ยไปเอาก่อน ไปเอารูปจาก Google มา วาง
สวยอ่ะ
ประมาณนี้นะคะสำหรับโปรแกรม
เอาวันพ่อด้วย
ประมวลคำที่เราเอาไว้ใช้สำหรับการพิมพ์เอกสารหรือว่าการทำการ์ดต่างๆ ต่อมาอีกโปรแกรมหนึ่ง เราเรียกเขาว่าโปรแกรม PowerPoint สัญลักษณ์ของ PowerPoint คืออ่าตัว P สี สีอะไร
สีแดง
อ่าสีส้มหรือว่าสีแดง ซึ่งวิธีการเข้าใช้งานกี่ขั้นตอน โอ้ยเจ็ดขั้นตอนอีกแล้วว่าจำไม่ได้แน่เลย
ขั้นตอน
เดี๋ยวครูยุ้ยพาไปจำแบบง่ายๆนะคะ ไปที่หน้า Desktop เหมือนเดิม อ่ะขั้นตอนนะคะง่ายเหมือนกับโปรแกรม Word เมื่อกี้เลย ไปที่แว่นขยาย จากนั้นดูสิว่าเราอยู่ในภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทย ถ้าเราอยู่ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ให้เราพิมพ์คำว่า P O ใช่ไม่ใช่ หน้าตาเหมือนในหนังสือไหม อ่า เหมือนในหนังสืออีกครั้งหนึ่ง ไปที่แว่นขยาย ดูก่อนว่าเราอยู่ในภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษ ให้เราเลือกใช้ภาษาอังกฤษแล้วพิมพ์คำว่า P O อ่า สัญลักษณ์ขึ้นมาแล้ว ดับเบิลคลิกเข้าไป
ดับเบิล ดับ
อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไป โปรแกรมนี้มีไว้สำหรับการสร้างงานนำเสนอที่เป็นภาพเคลื่อนไหว
หรือ
หรือว่าเป็นการพิมพ์ข้อความนะคะ โปรแกรมนี้เนี่ยใช้งานเหมือนกับ Word เลยนะคะ สามารถ ทำการ์ดวันแม่ได้เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวครูยุ้ยทำให้ดูเหมือน เมื่อกี้เลย เอานี้เอาการ์ดอะไรดี เอาการ์ดวันเด็กดีกว่ามั้ง
เอากลาสวันติกดีกว่า
อ่า เอาการ์ดวันเด็กดีกว่านะคะ
อี ต้องมีลูกอมด้วยฉี
นี่ดูโปรแกรมนี้นะคะสามารถทำภาพเคลื่อนไหวได้ นี่เห็นไหมสวยไหมปึ๊บ เอาคำว่าวันเด็กแห่งชาติขึ้นมา ตึง
โอ้
เป็นไง สนุกเปล่าโปรแกรมนี้
อ๋อดูสิจะ
อ่า ดูนะคะ นี่ เอาวันเด็กแห่งชาติขึ้นมา ตึง เอาของเล่นขึ้นมา ตึง ตึง นี่ สามารถทำภาพเคลื่อนไหวได้ อ่า
โอ้อยากทำด้วยเลย
อยากทำไหม เดี๋ยวเปิดเทอมเรามาทำกันนะ เดี๋ยวคุณยุ้ยให้ทำเลยในชั่วโมงในคาบเรียนของเรา โอเคนะคะ วันนี้เราเรียนไปสองซอฟต์แวร์นะคะ ซอฟต์แวร์ประมวลคำแล้วก็ซอฟต์แวร์นำเสนอนะคะ
โอ้
ไหนตอบก่อนว่า ซอฟต์แวร์ประมวลคำ มีสัญลักษณ์เป็นรูปอะไร ตัวอักษรอะไร ประมวลคำ
W
W สีอะไร
สีฟ้า
สีน้ำเงินหรือสีฟ้า ซอฟต์แวร์นำเสนอล่ะที่เราสร้างการ์ดวันเด็กไป ตัวอะไร ตัวอักษรตัวอะไร ตัว P สีส้ม อ่า วิธีการเรียกใช้งานต้องไปที่ไหนก่อน ไปที่แว่นอะไร อ่า แว่นขยายเสร็จแล้วพิมพ์ตัวอะไรเข้าไป
ที่
อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็น Word นะคะ ให้เราพิมพ์ตัว W ถ้าเป็น PowerPoint ให้เราพิมพ์ตัว P O เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็พิมพ์เอกสารหรือว่าสร้างการ์ดต่างๆได้เลย เดี๋ยวถ้าเราได้เปิดเรียนนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะให้สร้างการ์ดวันเด็กวันครอบครัวนะคะ ตามที่เด็กๆอยากทำเลยนะคะ หนึ่งการ์ด
ได้เลย
โอเคไหม สองการ์ดเลยเหรอ ทำทันหรือเปล่า เดี๋ยวทำไม่ทันนะ ทำไม่ทันไม่ได้คะแนนในห้องเรียนนะเนี่ย สวัสดีค่ะก่อน ซัมเมอร์ คุยไม่เห็นซัมเมอร์วันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันวันศุกร์หน้านะคะ
โอเคค่ะ